สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cooking Mama นั่นเองนะครับ Cooking Mama ก็ยังไม่เคยเล่นเนาะ ก็เพิ่งจะมาเล่น เกม Cooking Mama นะครับ มันจะเป็นยังไงไปเล่นกันเลยครับ อืม คุณมาม่า ห้องครัว ไม่ดู เลือกผมเลือกทำเออ ผมเลือกทำอืม เนื้อละกันนะครับ เนื้อทำผมลองเล่นไปแล้วนะ มันก็เล่นไม่ยากเลย เกมคู่กิ่งมาม่าหั่นแล้วก็หั่นง่ายๆนิดเดียว ง่ายๆนิดเดียว ง่ายๆนิดเดียว แปะแปะอือเนี่ยเดี๋ยวต้องตัดอีกเหรอโอเคทำมั่วๆทำมั่วๆเรียบร้อย <laughs> โอเค ว้าว คุณทำดีมาก แล้วก็ เอ่อ อะไรก็ไม่รู้ โอ้อืมอืมอืมทำทำเอ้ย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 ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เย่เสร็จสิ้น ว้าว คุณทำได้ดีมากเลยล่ะ <laughs> คุณมาม่าใช่ไหมเนี่ย น่าจะชื่อมาม่า เออ ปั่นเนื้อเร็ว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 เย่เรียบร้อยเสร็จสิ้น ว้าว คุณทำได้ดีมาก ไม่ต้องพูดซ้ำก็ได้ อันนี้คือ นวด อ๋อ นวด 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 เอ้ย นวด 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 เย่เสร็จสิ้น แล้วก็ต่อไปดา มันคือ ปั้นเป็นรูป ต้องทำเร็วๆทำเร็วๆทำเร็วๆมันจะได้สมดุล เรียบร้อยเสร็จสิ้นอีกแล้ว ว้าวทำแค่ก้อนเดียวเนี่ยนะมาม่า แล้วก็ทอด ทำ ตามที่สอนโอเค เอ้ยบี้ลงไป เรียบร้อยทำให้มัน ดู ทำให้มันพลิก เออ <laughs> เป็นยังไงล่ะ ทำให้ไฟมันแรงขึ้น ปึ๊บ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  เออ <laughs> อืม เบาไฟ แล้วก็ปึ๊บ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 แล้วก็พลิกเออ เย่ได้แล้วเสร็จสิ้น มาม่า อาหารหมาตามมาม่า สเต็กซาบิรี เห็นแล้วน่ากินมากอะ น่ากินมากไม่กินข้าวเช้าเลย แล้วก็ ให้ป๊าป๊าละกันกิน ป๊าป๊าลองชิมไหมโอ้น่ากินเหลือเกินงำงำงำ อือหือรสชาติก็ อู้อร่อยมัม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  อร่อยมากขอหัวใจหน่อย ให้หัวใจสี่ดาวเฮ้ยสี่เฮ้ยสามหัวใจ เก่งมาก งั้นต่อไปผมจะ มันเพิ่งโหลดใหม่ไงอืม อยากรู้เปิดร้านอาหาร มันคืออยู่ไหนอะ <laughs> คือมาม่ามีอะไรเยอะขนาดนั้น ปะ หลายเมนูเลยอะมาม่าแฮมเบอร์เกอร์ ฮะ เฮ้ยปลดล็อกด้วย ทำ ปลาสเต็ก คาโบนาร่าโอ้โหน่ากิน แต่ลองดูซิมันจะรสชาติอร่อยจริงไหม ทำตามเหมือน เอ้ย เอาอ๋อมันต้องตัด ต้องตัดโอเคต้องตัด ถ้ามันสั้นไปก็ไม่ดีนะ อย่าสั้นไป มันสั้นเกินไป เอาเร็วไป เรียบร้อย เสร็จสิ้น ว้าว อืม เย่แล้ว วัดอุณหภูมิ หม้อ หม้อมันจะเป็นโควิดหรือไง มา เพิ่มไฟแรงๆ ให้มันอยู่ใน ในอันนี้นะครับ ให้มันอยู่ในสีเหลือง เอ้ย สี สีฟ้าฟ้า เฮ้ย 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 วิ ไป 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 โอเค แล้วก็ค่อยๆออก เดี๋ยว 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 อุ้ย เย้ ได้แล้ว เสร็จสิ้น ว้าว เส้นสุกแล้ว อืม แล้วต่อไปก็ เอ้า ทำไมมันทำวิธีอย่างเงี้ย ผัด น่ากินอยู่ น่ากินอยู่ โอ้โห สปาเกตตี้ใช่ไหม ยังไงก็น่ากินแน่นอน โอ้โห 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 พลิกด้าน อื้อหือ น่ากินมาก โอ้โห แล้วก็พลิกกลับด้าน ปัง อื้อหือ เวลามันจะหมดก่อนนะเนี่ย แล้วก็พลิกกลับด้าน โอ้โห เออ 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 แล้วก็พลิกกลับด้าน ปัง พลิกกลับด้าน อีกรอบหนึ่งไหม เย้ เสร็จสิ้น ว้าว มันดีมากเลย คือมาม่าทำ วัด มาม่าข้ามขั้นตอน อะไรของมาม่า มาม่าข้ามขั้นตอน เออ สปาเกตตี้ สเต็ก เออ ให้ใครกินดี เออ ให้ ให้เราเนี่ยแหละกิน อืม อร่อย อร่อย อร่อยมาก เสียดายคนอื่นไม่ได้กิน ฮะ love เอ้า กดคำว่า love เหรอ love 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 โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณทำดีมาก งั้นต่อไป เราทำเมนูอะไรดี เออ อันสุดท้ายมันคืออะไร เออ พิซซ่า ทำ พิซซ่า โอเค นวดแป้ง เริ่มจากนวดแป้งก่อนเลย โอเค นวดแป้ง นวดแป้ง นวดเร็วๆเลยนะ <laughs> แล้วก็ปังลงไป ตกใจเสียงตัวเอง แล้วต่อไปก็ ปึ้งลงไป พอปึ้งลงไปแล้วก็ พอปึ้งลงไปแล้วก็นวด แล้วก็ ปึ้ง เย้ได้ แป้งที่สวยงามและเสร็จสิ้น ว้าว ทำไมคุณทำดีจังเลย ก็มันแน่อยู่แล้วมาม่า แล้วก็พิซซ่า ทำพิซซ่า ทำตามที่สอน อ่าอ่าอ่าหมุนหมุนหมุน โอเค หมุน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  แล้วก็ เออ หมุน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  อุ้ย <laughs> ก็สูงไป หมุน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  สูงไปแล้ว มันสูงไปแล้วนะมาม่า พิซซ่าแผ่นใหญ่ขึ้น สูงเกิน เออ โอ้โห แผ่นใหญ่มาก โอเค ว้าว คุณทำมันใหญ่เกินนะ เออ แล้วก็ทาพาสต้าอะไรก็ไม่รู้ อืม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  ทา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 เร็ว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 ด่วนเลย คลิปมันจะยาวเกิน เรียบร้อย ว้าว cooking mama โอเค ต่อไป โยน ใส่ชีส โอเค แล้วก็ปึ๊บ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  มันมีค้างให้เราใส่ด้วย เอาใส่ผิด โอเค มาม่า ว้าว เป็นมาม่า แล้วก็โยนหนึ่งสองสามโยนเนื้อเหรอ หัวหอม โอเค จะจำ จะจำเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อะไรอีก พริกหยวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาผิด เอ้ย สี่ ห้า โอ้โห มันจะทำให้เวลามันช้าลงนะเนี่ย เปปเปอโรนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อันนี้ง่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย น่ากิน ว้าว โอ้ แล้วก็พิซซ่าทำ อ๋อ อบพิซซ่าระวังด้วยนะ เร็วๆเร็วๆโอ้โห ตั้งสามคำคลิปมันจะยาวเกินไป เอาผมตัดเลยดีกว่า โอเคนะครับ มาม่าเอาแต่ใจเหลือเกิน เออป๊าป๊ารีบกินได้ไหม ไม่ป๊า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 รีบกินป๊าป๊ารีบกินเร็วๆป๊าป๊ากินงำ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 อย่ามัวแต่ชื่นชม เร็วๆป๊าป๊าคลิปยาวเกินไปแล้วนะ อืมอร่อยใช้ได้อืมอร่อย ป๊าป๊าให้ไม่ต้องมาให้เลย อ่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้โห อร่อยใช้ได้ ไม่ต้องมาพูดเลยป๊าป๊า เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย